ปราจีนบุรี จังหวัดที่มีความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรม adventure มันๆ และในวันนี้ที่วิกฤตการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เชิญนักท่องเที่ยวมาร่วมสัมผัสกับการท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal ในแหล่งท่องเที่ยวที่ได้มีการปรับตัว อาทิ ชุมชนบ้านบางพลวง กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ได้มีการพัฒนาการแปรรูปเสือกก ออกมาเป็นสินค้าชุมชนหลากหลายรูปแบบ ที่รับรองได้เลยว่าถ้าได้มาคงต้องมีอะไรติดมือกลับไปอย่างแน่นอน และอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือการดูการตกกุ้งแม่น้ำในแม่น้ำปราจีนบุรี และไม่ควรพลาดกับการชิมกุ้งแม่น้ำที่ย่างสดๆให้เราได้ชิมกัน ภูมิภูเบศร อุทยานการเรียนรู้สมุนไพรและภูมิปัญญาสุขภาพ ถ้าได้มาเยือนที่นี่จะได้ชมพิพิธภัณฑ์หมอไทย เรือนไม้เดิมอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ที่ใช้หลักแนวคิดบ้านเป็นยา ที่สร้างความสมดุลให้กับธาตุทั้งสี่ของร่างกาย ปิดท้ายด้วยการชมความอลังการของมหามณฑปสไตล์ตะวันตก ณ วัดโคกอู่ทอง อีกหนึ่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่มีความโดดเด่นสวยงาม หากต้องการข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามได้ที่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครนายก หรือที่ หนึ่งหกเจ็ดสอง เบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมมาก พร้อมเจ้า
พร้อม พบกับลอง คุณล่ะ พร้อมออกมาช่วยกันหรือยัง ให้บรรยากาศที่คิดถึงกลับมา
พร้อมค่ะ
ออกไปช่วยเมืองไทย ออกไปเที่ยวเมืองไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย